สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวงจร Combination นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าวงจรเชิงจัดหมู่นะครับ เราก็จะเรียนรู้การออกแบบในวันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของวงจร Combination ก่อนนะครับ วงจร Combination คือวงจรดิจิทัลที่ให้ค่า Output ตามค่าที่กำหนดที่เกิดขึ้นจาก Input นะครับ โดยตรงทันทีทันใด โดยไม่สนใจว่าค่า Input ก่อนหน้านี้จะเป็นอะไรนะครับ ส่วนมากนะฮะก็จะสร้างจาก ไอ ซี Logic Gate พื้นฐาน and or not ทั่วๆไปนะครับ เช่นวงจรบวกเลข วงจรเข้ารหัส วงจรเลือกสัญญาณนะครับพวกนี้นะฮะก็จะเป็นวงจร Combination นะครับ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนการออกแบบต่อไปนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะดูขั้นตอนการออกแบบวงจรดิจิทัล Combination นะครับ จากที่เราทราบความหมายแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการขั้นตอนการออกแบบมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะเราจะต้องศึกษาสภาพปัญหา หรือโจทย์หรือกำหนดสถานการณ์ที่เราต้องการจะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันว่าเราจะนำวงจรไปใช้ทำอะไรนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองก็สร้างตารางตามสถานการณ์หรือปัญหาที่เรากำหนดขึ้นว่าเราจะให้เงื่อนไขว่าอย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่สองพอเส้นเสร็จสิ้นขั้นตอนที่สองแล้วนะครับ เราก็ขั้นตอนที่สามเราก็ทำการนำตารางมาเขียนสมการนะครับ ตามลักษณะของการเขียนสมการในลักษณะที่จะให้เป็นรูปแบบ min term หรือ max term นะครับ หลังจากนั้นก็ลดรูปสมการลงเพื่อที่จะใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็การทำงานของวงจรทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็ เขียนวงจร ลอจิกนะครับที่เรา ได้จากสมการที่เราลดรูปแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ดูวงจรว่า ส่วนประกอบของวงจรเรานี่มีการใช้ logic ไอ ซี อะไรบ้างนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ห้าก็ทำการ จัดหาอุปกรณ์นะครับมาประกอบ แล้วก็ทดสอบวงจรตาม เงื่อนไขที่ เราต้องการว่าตาราง การทำงานเป็นไปตามเงื่อนไขจริงหรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ขั้นตอนหลัก ในการออกแบบวงจร Combination ที่นักศึกษาจะต้องดำเนินการ ตามขั้นตอนเพื่อป้องกัน ข้อผิดพลาดนะหรือในการแก้ปัญหา เราก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะดูขั้นตอนต่างๆในรายละเอียด กันเลยนะครับ